อ่ะครับก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะตอนนี้กำลังอยู่ในเกม HON นะครับ อยู่ในการเล่นไอ้เฮียปิโกะนะคือหมดไปหลายแล้วนะมันไม่ได้เฮียขึ้นมาเลยนะ ก็ทีแรกไม่ได้อัดครับเล่นมา หลายหลายแล้วแหละ
เกือบ100 รอบแล้ว
ปล่อยไปเลยอีกรอบหนึ่งนะ กิ้งไปกิ้งมากูรู้เลยลงตั๋วไอ้เฮีย จริงนะพูดถึงแบบมึงเอาอวตารมาขายกูตัวละ 1,000 ทูกูก็ซื้อเฮียกูก็อยากมานั่งสุ่มกูเสียเวลาสัสๆอะ แล้วแบบ เหมือนแม่งล็อกอะกูชัวร์เลยลงตั๋วยังไงมันก็ลงตั๋วเฮ้ยรอบนี้เด้งมาทางเดิมอีกแล้วไอ้สัตว์เหมือนมันมีลมดูดอะเฮ้ยลงกล่องเงินว่ะเฮ้ย โอ้โหเดบเบอร์เชเกอร์
Congratulations! It's your lucky day!
ไม่เอากูจะเอาอวตารใหม่เว้ย มึงเอาตั๋วให้กูแลกก็ได้เชี่ยมึงเติมแคสแลกตั๋วแล้วกูแลกซื้ออวตารเลยอย่างนั้นดีกว่าจริงๆมีแต่ตั๋ว นี่แหละตั๋ว มาทางเดิมเลยกิ้งมาทางเดิมเลยนั่นแหละเฮียลงตั๋ว ดูมันทำดูมึงทำอ้าวเยสรอบนี้ปล่อยมาใกล้กล่องทองนะครับยังไงครับ Limited Edition
แล้วก็ลงตัวครับ
แล้วก็ลงตั๋วครับ25ตั๋วขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไปแล้วลูกนี้กลิ้งมาโอ้โหมาแบบเดิมครับกล่องทองแน่แน่แล้วก็จะกลิ้งมาทางนี้นะลงรูเฮี้ยนี่เลยนะ กูลิ้วจิตสัมผัสนะกูว่าแล้วรูนี้จริงๆด้วย โคตรเฮี้ยกิ้งมาแบบเดิมเลยกูให้รูเดิมเลยเนี่ยรูเดิมเลยรูเดิมเลยรูเฮี้ยเนี่ยรูเดิมเลย ท่านมารูเดิมนะไอสัตว์กูร้องไห้จริงด้วย คนละรูแต่ก็ลงร่องเดิมไอ้เฮี้ยลงตัวอีกแล้ว ไป ลงไปใหม่กลิ้งมาคลุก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 คุกคีคุกคีลงตัวไอ้เหี้ยสภาพแบบนี้เรียบร้อยเชือก ไปต่อ
ไปเลยเซตสองยิงเอเลี่ยนกัน
เงียบไปที่มึงไอ้เหี้ยเราไม่ดีสัตว์
ลำไม่ดีด้วยสีเลือดจองไอ้สัตว์
ลงตัวอีกแล้วสัตว์เอ้ยบอกหำ เอาไปกิ้งไปครุงคลิงครุงคลิงครึบครึบโอ้ยเย้เย้รอบนี้มีลุ้นรอบนี้มีลุ้นเฮ้ยอ้าวเฮ้ยแหละ อีกแล้ว
ไอ้สัตว์ที่ภาคมวยหรือภาคสุ่มบิงโกะเนี่ย
เฮ้ยได้อะไรเนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
ได้โพไฟดอนอวตารไม่เอากูไม่เอาเว้ย
ไอ้เทมเพลตเท่นะมึง
ไม่ชอบเฮ้ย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 แบบ แม่งจะลงกล่องทองอยู่แล้วสัตว์กล่องเพชรด้วยเฮียโอ้ ลงให้กูหน่อย กูจะอวตาร ไปบุ้งโอ้ยรอบนี้เย็ดมากล่องทองแน่ๆครับกล่องทองโอ้โหโหเรียบร้อยตัว ตัวนี่แหละตัว
เติมสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยไว้
อ่ะไม่ได้นับ
แค่สุ่มอย่างเดียวนี่เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย ลงตัวนี่แหละตัว ไปอีกรอบครับ
เฮ้ยไบ M4 Mark II แม่งลั่นไวดีว่ะ
มาร์คพ่อมาร์คแม่มึงไอ้เหี้ยกูกำลังสุ่มอยู่กูเครียดกูใช้สมาธิอยู่เฮ้ยแล้วจะลงกล่องทองอยู่แล้ว ไปอีกรอบนึงวุบวุบบลับบลับบลับ กูจะสุ่มยังกูจะหมดตัวถ้ากูหมดตัวกูก็เติมใหม่นะไอสัตว์วันนี้กูจะไว้ได้เหี้ย มา
อันนี้เขาเรียกว่าใช้เงินมีเงินนะแต่ใช้ไม่เป็น
ตัว
ใช้ด้วยความโง่
นี่แหละตัว มาอีกรอบนึงครับรอบนี้โอ้โหลงกล่องทองแน่ๆตัวนี่แหละตัว ไปครับรอบนี้บลึงดึงดึงคือถ้าลงตั๋วกูก็ได้สุ่มอีกรอบนึงฮะกูบังคับเลยถ้ามึงไม่ลงกล่องเพชรก็ต้องลงกล่องทองถ้าลงตั๋วกูก็สุ่มอีกรอบนึงนะ ยังไงครัช เฮ้ยยับเบ๊บ ทำไมลูกมันกิ้งอีกนิดเดียวมันก็จะลงแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไปฟุ้งกุ้งกลิ้งกุ้งกิ้งไปแล้วกำลังเด้งไปแล้วเชดรอบนี้มีแววว่ะกล่องทองกูมีแววว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้จะลงกล่องจนมันเด้งลงกล่องไม้เฮี
ไปลงกล่องทองแดง
ย
Congratulations! It's your lucky day!
ดมใหญ่นะมึงเลยสัตว์ไปไอ้เหี้ยตัวหมดแล้วตอนนี้ใช้ทองในการสุ่มแล้วทีนี้ไป ไม่เป็นไรป๋าใจปั้มหมดก็เติมใหม่ ดูความจังไรของมันนะ ทุกคนได้เห็นกันนะอัดประโยชน์เลย อะไร เนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
ควีนอลักนาเอามาทำเหี้ยอะไรไม่เอาไอ้ พวกแมลง ไปไปไป ไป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 ตัวนี่แหละตัว ใช้ตัวหมุนบ้างเอาไปแวบ โอ้ลูกนี้มากลิ้งมาทางนี้เลยนะครับกล่องเพชรแน่ๆไม่ใช่แล้วตัวแน่ๆเฮ้ยเชื้อเพื่อแบบตัวนี่แหละตัว ไปครับใช้ทองหมุนต่อนะ หมุนแบบ non stop non stoppable มาแล้วทางนี้ชัวร์เลยลงตั๋วแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววลุ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงก็กิ้งไปได้เนาะ เกือบลงตั๋วแล้ว ที่อะไร เนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
อาร์หน้าเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรนะ ไอ้แม็กแมน บ้าจริง
ฮะแม็กแมน
ไออวตารด็อกดอยของแม็กแมนอะ
แม็กแมน คนใส่หน้ากาก
อะไรมึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไร อะไรมึง
มุกไอ้เหี้ยแต่อย่าเป็นตัวเขา
ไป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 คุยกับขี้อ่ะเดินเข้าห้องน้ำเปิดฝาชักโครกแล้วคุยกับขี้ไอ้สัสโอ้ยเหี้ยลงตัวอีกแล้วไอ้สัสเงียบเงียบเลยมึงเงียบเงียบเลยเหี้ยเราไม่ดีมึงเงียบเงียบไปนะไอ้สัส
คุยอยู่เนี่ย คุยอยู่นี่ไง
ไปไปไปกิ้งไปกิ้งไปกิ้งไปกล่องทองลูกพ่อกล่องทองลูกพ่อนะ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  ไปกิ้งไปกิ้งไปกิ้งไปฟ้าโอ้ยเย็ดกล่องทองแน่แน่กล่องทองแน่แน่เฮ้ยรับไป โคตรเหี้ยถามจริงๆเหอะมันมีพัดลมดูดอยู่ข้างใต้ตั๋วบอกว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงดูดลงดูดลงตลอดเลยเนี่ย ไม่ละไม่ละ นั่นไงนั่นไง คือแบบ โอ้ ถามจริงๆเหอะ มึงทำช่องให้มันเล็กๆก็ได้นะช่องใหญ่ๆมันกิ้งมามันก็ลงอยู่ดีอ่ะช่องเล็กๆก็ว่ามันก็ลงเหมือนกันนะเออ ปะหมุนไปอ่ะ6 นาทีแล้วยังไม่ได้เชี่ยที่กูอยากได้เลยอ่ะหมุนไป ไปกิ้งไปกิ้งไป เพชรไหมเพชรไหมเพชรไหมแอะ
ตั๋ว
กล่องไม้
Congratulations!
ไอ้ได้ ดีเวลเลอร์ไอ้ร่างโจ๊กเกอร์ปัญญาอ่อน
It's your lucky day!
บ้าที่สุด
ล่างที่เขาได้ฟรีกันเนี่ย
เออร่างที่เขาแจกฟรีเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยชึบชึบหูกล่องนี้เด้งมาสวยมากนะครับ ตุ้มกล่องไม้ เทม เบลเอามาทำ
Congratulations! It's your lucky day!
เฮียอะไรไม่รู้นะไม่ได้เล่นเลยฮะ กิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วกิ้งมาแล้วโอ้โห มาตั๋วอย่างรวดเร็วนะเหมือนมีอะไรดูดอยู่ข้างใต้นะมาเร็วมาก ป่ะ สุ่มจนกว่ากรูจะเหนื่อย
นี่ยังไม่เหนื่อยกันนะ
ตัวขอบใจ ไปกิ้งไปจนกว่ากูจะได้อวตาร Limited Edition ที่กูอยากได้นะ
ตัวเฮียเหรอ
นักสะสมอวตารอะไรวะ
นิโฟล่านะ
ไออีโรเนียอีโรเนีย
นิโฟล่านะ
โอ้ยฟลาบอไงเชี่ยอีโรเนียล่างไอ้นี่
โอ้ยคิโรเนี่ยเหรอ
วูดูอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ร่างวูดประเภทใช่ไหมเออวูดประเภทเท่อยู่อะแต่ไม่ค่อยชอบอะ
ไม่รู้แต่มันเป็นเกียรตินักสะสมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาต้อง
Congratulations! It's your lucky day!
ไอ้เชี่ยไอ้กิ่งที่นี่มันเอามากั้นเหมือนมันไม่ยอมให้ลงไงไอ้สัตว์จริง จริงแม่งโคตรชั่ว
อย่าลงนะไม่ให้ลงนะ
เออแบบอย่าลงนะอย่าลงนะไม่ลงนะมาใกล้กูปัดออกนะอะไรอย่างเงี้ย โคตรเหี้ยน่ะลงตัวอีกแล้ว fuck เอาตัวต่อยอด ไป กิ่งไป อย่าลงนะอย่าลงนะกิ่งนี้ว่าอย่าลงนะมากูปัดออกนะมาซ้ายปัดซ้ายนะ ลงตัวแล้วนั่นไงเฮ้ยครับ อดแดกเลยทีเดียว ไป ฟ้า บไปแล้วปิโกลูกปิโกกูเด้งไปแล้วเยสรอบนี้เด้งมาทางกล่องทองซะด้วย ยังไงครับยังไงไปทางตั๋วอีกแล้วเรียบร้อยครับตั๋วค่าไปแดกนะฮะสำหรับรอบนี้ก็ตั๋วอีกแล้วกลิ้งไปอีกรอบมาทางกล่องทองอีกแล้วพุ่งมาทางตั๋วอย่างรวดเร็วลงตั๋วนะครับเหมือนมีหลุมโท นี่มันสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าหรือเปล่าเนี่ยเฮียดูดลงตั๋วจังเลยชิบหาย มาแล้วกลิ้งมาแล้วนะฮะลงตั๋ว80แน่นอนนะ60ไม่ใช่80ตั๋วชัวร์กูว่าแล้ว ทำไมซื้อลอตเตอรี่ไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะไอ้สัส โอ้ตั๋วกลิ้งมาอย่างนี้ตั๋วยังไงก็ตั๋ว น่ะดูดมาแล้วดูดมาแล้วดูดมาแล้วดูดจวบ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 นั่นไงแล้วก็ลง ตั๋ว เยี่ยจริงๆนะเอาตั๋วหมุนบ้างนะครับเผื่อจะไม่ได้ตั๋วบ้าง กลิ้งมาทางเดิมนะโคตรเฮียนะ
ก็ตั๋วอีกอยู่ดี
ดูดดูดดูดลงมาลงมาลงตั๋ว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 ตั๋ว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  ตั๋ว ดีเหมือนกันว่ะกูเชียร์ให้มันลงตั๋วกูไม่เอาแล้วอวตารกูเอาตั๋วเลยอ่ะไปตั๋ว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 ไปซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อวตาร
ซ้ายหน่อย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  ลงตั๋วมันดีจริงเลยถุย10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว หมุนจนกว่ากูจะเหนื่อยอ่ะตั๋ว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  ดี ไปอีกรอบนึงเอาขอตั๋วขอตั๋วตั๋วมาตั๋วมา ตั๋วครับชิดในเลยชิดในเลยตั๋วมาตั๋วมาป๊าบป๊าบป๊าบเด้งมาทางนี้มึงไม่ต้องหลอกไปทางขวาหรอกกูรู้เดี๋ยวมึงก็ลงตั๋วอยู่ดีเลยไอ้เหี้ยมึงหลอกตากูงั้นแหละชิบหายน่าลงตั๋วใช้ตั๋วหมุนบ้างอ่ะป๊าบป๊าบป๊าบปั๊มปั๊มออกมาทางเดิมมาตั๋วตั๋วชิดซ้ายเลยชิดซ้าย เข้ามาแล้วชิดซ้ายเลยกลิ้งไปทางซ้ายเลยนะฮะตรงตั๋วนะโคตรเหี้ยมาซ้าย ซ้ายปิโกะเลยนะฮะ ไปหมุนอีกรอบนะครับปรุงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปแล้วไปแล้วแวบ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 ลงตั๋วนะครับ ไปหมุนตัวอีกรอบนะฮะหมุนจนกูเบื่อเลยทีเดียว จะหมดตูดแล้วนะครับอ้าวลงกล่องเงินเว้ยเฮ้ย ได้อะไรเนี่ย blacksmith
Congratulations, it's your lucky day.
ไม่เอากูจะกล่องเพชรไว้ ปิงโก exclusive อยากได้ปิงโก exclusive ลงตั๋ว โอเคครับเชียร์ให้มันลงตั๋วต่อนะฮะ ไปชิดขวาเลยชิดขวาเลยขวาครับขวาขวาเลยขวาขวาเลยเฮ้ยชึบชึบ เฮ้ยเฮ้ยลงกล่องทองว่ะเฮ้ยบ้าอุบ้า
Congratulations, it's your lucky day.
<laughs> รถ
หึ
กล่องทอง Master of Arms ALT อวตาร โอ้ ไหนมึงบอกว่ามึงจะได้แต่ limited ไงวะ ไหนแน่ limited holiday อวตารพ่อมึง ALT มาได้ไงเนี่ยไอสัตว์หลอกลวงชิบหายเลยเฮียกล่องไม้ได้ limited กูจะหาให้เฮีย พา โล
Congratulations! It's your lucky day!
กูว่านะถ้ากูซื้ออวตารครบทุกตัวนะแบบมันคงแบบได้อวตารแบบแหลมๆแล้วจะลงจะปัด จะลงเกินแล้ว ไปกิ้งไปกิ้งไปอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค มันกลิ้งมาแล้วมันกลิ้งมาแล้วป๊าบกล่องไม้ แพน ดาโมเมียมเอามาทำเหี้ยไม่รู้นะ
Congratulations! It's your lucky day!
กิ้งต่อนะกิ้งไปเรื่อยกูบดมา12 นาทีแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้เลยเนี่ย เอาไป กิ้งไปตั๋วไป เยี่ยมไปเลยครัช ใช้ตั๋วหมุนบ้างวาบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งไปไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละตรงดิ่งเลยลูกพ่อตรงดิ่งตรงดิ่งตรงดิ่งตรง แลม
Congratulations! It's your lucky day!
เพจ เล่นโบไว้ ถุย ไปกิ้งไป คือแบบไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่แบบเหมือนมันยอมมันปัดออกอะแบบอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะคุณปัดออกนะเดี๋ยวดู ได้เฮียอะไรเนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
Forsaken Archer กูว่าอวตารเก่าๆไม่ต้องซื้อหรอกเอามาสุ่มปิโก้ฮะเดี๋ยวแม่งก็ได้เองนะ ตั๋วไป ผ่านไป13 นาที 30 วินาทียังไม่ได้ที่กูอยากได้เลยนะลงกล่องทองก็กล่องทองหลอกลวงมากๆนะ ALT อวตาร ถามจริงๆเหอะมันมีรูสำหรับลงไอ้เหี้ยนี่มั้งไหมเนี่ยมันไม่น่ามีเลยนะ
หนึ่งในล้านอะไป
ตั๋วลูกตั๋ว กูว่ามากกว่าว่ะ มึงเอามาขายอวตารตัวละพันกูก็ซื้อไอ้เหี้ยเอามาอย่างเงี้ยมันทำร้ายจิตใจกูมากเลยนะจริง ไอ้แม่เจ็ด เฮ้ยชบเฮ้ยชุบโอ้ยแบบ จะลงอยู่แล้ว
Congratulations!
อะไรเนี่ ย
It's your lucky day!
ได้มังกี้มาว่ะ
ร่างหัวคุยอะไรกัน
มา ร่างที่มันเป็นสีเทาๆอ่ะ
อ๋อฮารุมอน
เฮ้ย มากิ้งมากิ้งมากิ้งมาโอ้โหมาทางนี้ตั๋วแน่แน่เรียบร้อยนะตั๋วครับไปแดก ไปกิ้งไปนะฟ้ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหูมาทางกล่องทองนะ เอ้ยชึบชึบยังไงยังไงยังไงโอ้โหไอ้เฮียนี่ จริงคือแบบเหมือนแม่งล็อกมาให้แล้วเพราะว่าลงตั๋ว ยังไงมันก็ไม่ลงอ่ะจริงๆอ่ะกิ้งมากิ้งมา กิ้งมา
มึงรู้มันไม่ลงก็ยังจะสุ่มต่อนี่มึงโง่หรือมึงบ้าหรือมึงไร้สมองไหนสัตว์
เฮ้ย แล้วมันก็เด้งออกคือไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะปัดออกปัดออกตลอดเลยไอ้ชิบหาย
อ๋อ เหมือนมิโก้ใช่ไหมเหมือนมิโก้
แบบอย่ามานะอย่ามาใกล้นะกูปัดนะปัดนะมาแล้ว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 ชึบชึบเรียบร้อยครับตัวครับ
พอสเต็ปโรนัลโดดิแหมกงโกไม่สนนะยิงเลย
ไปรอบนี้เต็ปโรนัลโดครับยิงเลยนะพุ่งไปอย่างรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บฟับลงกล่องไม้นะ
โหโดจริงๆ
อะไรเนี่ย
It's your lucky day.
ตอนนี้โด
ได้ template โง่ๆตัวหนึ่ง
2010
ได้ template โง่ๆมาตัวหนึ่งวะ กินต่อกินต่อ
ยังดีกว่าได้ตั๋ววะ
ไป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 กุลุงกุลุงแล้วก็ได้ตั๋วนะฮะขอบคุณ ไป หมดตูดแล้วเนี่ยกูหมุนมาจะ20 นาทีแล้ว15 นาทีแล้ว ตั๋วอีกรอบนึงดี คือแบบเติมไว้สัก5,000แล้วก็ตั้งบอทให้มันหมุนเองอย่างเงี้ยมีไหมเนี่ย
กูว่าน่าได้ทำได้
กูขี้เกียจมานั่งกดว่ะ มันกดแม่งก็มีแต่ตั๋ว
auto click ไง
แม่งทำร้ายจิตใจมากเลยเฮียมันต้องขยับเมาส์ดิกูขี้เกียจตั้งพิกัดไง ลงตั๋วอีกแล้ว ผ่านไป16 นาทีหมุนไป20-30 รอบนะฮะกูว่ามากกว่านะกูหมุน ไม่ได้หยุดเลยลงตั๋ว ไปเอาบัตร1,000มาประเคนกูกูจะเติมต่อ ตั๋วไปดิ ตั๋วไป กิ่งมากิ่งมาตั๋ว 25ตั๋ว25
ไว้
หนึ่ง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 เล่นยิงไอเลี่ยนกัน
ฮะ อะไรนะ
เล่นยิงไอเลี่ยนกัน
โอ้ปัญญาอ่อน
กินไปกินไป
กูได้ไอ้แมมบ้ามาฟรี
ได้นะ
กินไป
เพราะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยได้มาฟรีเพราะไอ้เอเลี่ยนโง่ๆของมึง
รู้ไปโง่ไก่ที่สัตว์เราไม่เด เอ้ยชึบชึบลงตัวไอ้เหี้ย
อ้าวเริ่มพาน ได้ตั๋วแล้วพานเฮ้ย
พ่องตายเหี้ยรู้ไอ้สัตว์เพราะมึงอะ
User disconnected from your channel.
กูอีกแล้วไอ้แม่เย็ด เหี้ยแล้วก็กูไอ้สัตว์กูจะเป็นไบอันเดอร์โซแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้ามึงไม่พูดนะกูไม่ได้ตั๋วหรอกไอ้สัตว์มึงพูดไม่หยุดปากเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหชัดเลย กูจะเป็นไบอันเดอร์โซเพราะมึงในหลายสัตว์
เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลยสัตว์เงียบเลย แน่เห็นไหมพอมึงเงียบแล้วกูก็ได้ตั๋วไอ้เหี้ย
ตัวอยู่ดีไอ้สัตว์
โกหมดแล้วชิบหาย ไปใช้ตั๋วเล่นต่อแต่ไม่พันในเหี้ยทำ part 2ไอ้สัตว์จนกว่ากูจะได้เลยดูดิแม่งจะได้ไหม ชิบหาย
เอ้ยกูว่าเอามาเติมไอ้ SF จริงๆตอนนี้
ไม่เป็นไรตังกูเหลือ ไปกิ้งไปจนกว่ากูจะได้หมุนจนกว่ากูจะเหนื่อยกิ้งไป
ไอ้ไบร์ทพอเหอะไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เออเขาจะได้ save กันแล้วคุย
ไอ้เชี่ยลงตั๋วอีกแล้ว
มาเล่นกับเพื่อนมั้ย
fuck
มึงว่า1,000มึงมาทำได้อย่างหลายอย่างทำไอ้เหี้ยนี่มึงได้อะไรเนี่ย
ได้ตั๋ว
มึงซื้ออวตารตรงมาดีกว่าวะมึงมานั่งสุ่มเนี้ย
ก็มันไม่มีขายมันเอามาเป็นใบก็
เออเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวมันก็เหมือนแอนโดเมด้า
ว่ะ
จำแอนโดเมด้าได้ไหม
น่าคิด เฮ้ยแต่เขาบอกเขาจะไม่ขายนะเว้ยเฮียเขาบอกมันโคตร limited edition เลยนะ
เออต้อง เอาโนเบด้าเขาบอกไม่ขาย
เฮ้ยจะลงกล่องทองไอ้ลงกล่องทอง ได้300ตัว
คนเหี้ยแล้วก็จิตได้เหี้ยเนี่ย
นี่ใจมากเลยเฮีย
เรียกตัวเหี้ยอะไรไป
ได้300ตัว
มึงดูอย่างโดนไปได้เลียนมึงดิมันบอกอยู่ HON Plinko ไม่มีทางขาย
มันลงกล่องทองเว้ยมันลงกล่องทอง
สักพัก ขายอะไรเงี้ย เจ็บใจ
มันลงกล่องทองเว้ยรถแต่กูได้อวตารในกล่องทองซ้ำมันได้มา300ตัว
ตัวทำเพื่อหลอกหลอนทำบุญให้มันได้ ทำบุญให้มันได้
ไอ้ยี่น้ำตากูไหลแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย กูงอนไล่ไอ้เหี้ย กูจะเอาคลิปนี้ไปประจานไอ้สัตว์ปิ้งโก้คุย
เออแต่เมกะป๋องนี่เร็ว
ไอ้สัตว์ กูเกลียดพวกมึงไอ้เหี้ยไอ้ปิโกตอแหลไอ้สัตว์ ชิบหาย ลงกล่องทองให้กูชิบหาย300ตั๋ว มาชุบชีวิตพ่อมึงไอ้เหี้ย ไหนไอ้สัตว์ถ้าปิโกะมาชุบชีวิตพ่อมึงได้นะไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยลงกล่องทองเว้ยแบบ
300 ตัว
ว้าว
Congratulations!
300 ตัว
yes
โอ้ยปวดหัวยิบหาย
ได้แล้ววู้ฮู้ได้แล้ว
ได้ตัวละ
ป๊อปเป็ดเอ้ยไม่ใช่โยเนียโยเนียกูได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วฝันกูเป็นจริงแล้ว20 นาทีพอดีเลยนะ
กี่พัน
ตั๋วเหลือสุ่มให้หมดเลยแล้วกันแก
กี่พัน
มึงลงทุนไปเท่าไหร่ 2,000 ทอง
ช้ำใจ กูเติมไป2,000เลยเฮีย
เติมไป 2,000
ตั้งแต่สุ่มกล่องอีสปอร์ตแล้ว
เติมไป 2,000นะ
ได้อวตารก็ปู่เว้ยไม่รู้เติมไปแล้ว2,000
โอ้โหเหี้ย
เย้ได้กล่องเงิน อะไรเนี่ยชิปเปอร์
Congratulations! It's your lucky day!
พอใจแล้วเฮ้ยแต่เฮียโคตรช้ำใจเลยสัตว์แม่งลงกล่องเพชรให้กูแล้วมันก็ได้300ตั๋ว ทำร้ายจิตใจมากอ่ะ ทำร้ายจิตใจมากๆอ่ะไอ้เชี่ยแบบ
เดี๋ยวกูมากินข้าวมาหิวข้าว
ได้แล้วได้แล้ว บันเทิงบันเทิง บันเทิงบันเทิง บันเทิงจริงเนาะ ชึบชึบชึบ เหนื่อย ภาพนี้สุ่มตั๋วยาวๆไม่ต้องทำเชียร์อะไรกันแล้วนะนั่งสุ่มตั๋วทั้งวัน
ไม่ลงไป ต่อลง ไอ
หนึ่งสุ่มให้หมดก่อนตั๋วมันเหลือ ไม่อยากเก็บเอาไว้ สุ่มแม่งให้หมดเลยเฮีย แวบลงกล่องไม้ บูทแพน
Congratulations!
ดา
It's your lucky day!
21 นาที จะ22 นาทีแล้วนะฮะ หมุนไป20 นาทีนะฮะใครที่อยากได้เอ้าไอ้เหี้ยลงกล่องทองอีกแล้ว หรือได้อะไร
Congratulations! It's your lucky day!
ฮะ อวตารแรมเพจอะ อะไรวะไหนบุ๊กบอกว่าจะได้ Limited Edition หรือ Holiday Edition กูได้ LT มา2 รอบแล้วนะ บายหมุนไปลงตัวอีกรอบกูจะได้หมุนอีกรอบนึง ไปหมุนไปคุงคิงคุงคิง ลงตัวกูก็ได้หมุนอีกรอบนึงอ่ะมึงจะลงตรงไหนก็ลงอ่ะเห็นไหม รอบสุดท้ายนะครัช โอ้โหปล่อยลูกมาแบบนี้ไปกกกลิ้งไปแล้วกิ้งไปกิ้งไปไปทางขวาไปทางซ้ายเด้งไปทางขวาเด้งไปทางซ้ายเอโอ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  แวบ
Congratulations! It's your lucky day!
<laughs> เฮียรุด อวตารอะไรวะ
อะไร
บลัดมูนควีนมูนควีนล่าง500ฟิมเวอร์ โอเค ก็ตอนนี้ก็เหลือตั๋วอยู่1นะเหลือทองอยู่5นะหมดตูดเลยทีเดียวนะฮะ เอ้า
Ah, it's you again. What can I do for you?
รุด
ว่า
กูลืมซื้ออวตารไปตัวหนึ่งว่ะดังเคนมาสเตอร์กูเอาไปสุ่มอีสปอร์ตแล้วกูก็มาสุ่มปิโก
โง่แดก
เฮียตังค์หมดแล้วชิบหายเอาไงดีวะเนี่ย ลืมซื้อเลย โอ้ยเหี้ยมันต้องเก็บทุกตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีทุกตัวมันต้องเก็บให้หมดนะฮะ เนี่ยเก็บแม่งให้หมดเลยนะฮะ POG POG เนี่ยเก็บแม่งให้หมดนะฮะฮีโร่ใหม่ๆมาซื้อให้หมด โอ้ 2,500 เงิน เอาว่าปล่อยไปก่อนฝากไว้ก่อนนะมึงฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกูค่อยมาเอา พอวันนี้ช้ำใจ หมุนไป20 นาทีเพิ่งจะได้นะโอ้โห เหนื่อยเลยทีเดียวฟังเสียงหน่อย
Risen from null trees, I am the curse that haunt your dreams.
บ้า บ้าเสียงมันหล่อวะเฮ้ยบ้า
My body is
บ้า
ready.
บ้าพอละพอละ พอละ โอเคครับก็ขอจบคลิป การหมุนปิโกะไปเพียงเท่านี้นะฮะช้ำใจมาก ลงกล่องทอง ลงกล่องเพชร ได้ตั๋วไป300ลงกล่องทอง ALT อวตารไป2ตัว ไหนมึงบอกว่า limited กับ Holiday หลอกลวงชัดๆบ้าที่สุดเลยนะ นี่บ้าจริง ฉันไม่เอาด้วยแล้วล่ะไปก่อนนะ